สวัสดีนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมีเหรียญ หลวงพ่อเกษมนะครับ มาแนะนำแบ่งปันพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคายังอยู่ที่ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยต้นๆเท่านั้นนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ราคาหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับของหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นเหรียญศิลาจารึกนะครับ เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ เหรียญจะเป็นทรงศิลานะครับ นี่ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนของหลักศิลาจารึกนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีรอย โค้ดนะครับ ตอกอยู่ทางด้านล่างเนาะ ด้านล่างศิลานะครับ หรือว่า ด้านบนของตัวหนังสือนะครับคำว่าเกษมเขมโกนั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูปเหมือนของหลวงพ่อเกษมเลยนะครับ นั่งเต็มองค์ แล้วก็จะมีตัวหนังสือนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ที่ได้มาแบ่งปันวันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รุ่นนะครับเป็นรุ่นกเกษม นะครับ อนุสรณ์นะครับ700 ปีลายเสือไทยนะครับ 17 พฤศจิกายนนะครับ ปี 26 นะครับ แล้วก็เกษมเขมโก แล้วก็จะมีรอยโค้ดตอกอยู่ทางด้านล่างเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปเหมือนของหลักศิลาจารึกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้ไม่แพงนะครับ เล่นกันอยู่หลักร้อยต้นๆนะครับ ซึ่งก็ใช้แทนรุ่นหลักๆได้เหมือนกันนะครับ ราคายังไม่แพงเนาะ นะครับ เห็นไหมผิวนะครับ ผิวเหรียญสวยนะครับ ผิวเหรียญสวยนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ พระได้เดิมนะครับ ได้มาแบ่งปันพี่ๆอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ10 กว่าองค์นะครับ 10 กว่าองค์เนาะ พี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลย เห็นไหมหูห่วงนะครับ กลมดิกเลยนะครับ แท้ดูง่ายนะครับ ธรรมชาติของเหรียญเนาะ เหรียญรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบตัดฉีกเหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตัดฉีกตัดขาดนะครับ แท้ดูง่าย นะครับ แบ่งปันนะครับ วันนี้อยู่หลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าใช้แทน รุ่นหลักๆที่ราคาหลักหมื่นหลักพันหลักแสนได้เลยนะครับ นี่ ก็เป็นรุ่นที่แท้ทันนะครับ ก็ถือว่าใช้แทนกันได้เนาะ นะครับ สำหรับ เอาไว้แจกก็ได้นะครับ เอาไว้แจกก็ได้ให้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ เห็นไหมผิวจะสวยมากนะครับเหรียญรุ่นนี้ สวยๆแบบนี้เจอน้อยนะครับที่ได้มาแนะนำแบ่งปันวันนี้ก็ผิว สวยทุกเหรียญนะครับผิวสวยเดิมทุกเหรียญเลย นะครับอนุสรณ์นะครับ ตัวหนังสือจะเป็นตัวหนังสือจมนะครับไม่ใช่ตัวหนังสือนูนนะครับนี่ จะเป็นเหมือน ลึกลงไปนะครับลึกลงไปในเหรียญนะครับจะไม่ได้นูนขึ้นมาเนาะสำหรับตัวหนังสือ รอบๆนะครับ นี่ อนุสรณ์700 ปีลาย เสือไทยนะครับลายสือไทยนะครับนี่17นะครับพฤศจิกายนปี2526นะครับ ถือว่าเป็นปีลึกและราคายังไม่แรงนะครับของหลวงพ่อเกษมเนาะ ก็น่าใช้นะครับแล้วก็จะมีรอยโค้ดต่ออยู่ทางด้านล่างนะครับนี่ โค้ดนะครับคมลึกและก็กว้างเลยนะครับ นี่เห็นไหมพระสวยนะครับเดิมมากเหรียญมีขนาดเล็กๆนะครับจะไม่ได้ใหญ่มากเนาะเป็นทรงศิลาแล้วก็เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อเกษมด้วยนะครับประมาณนี้ ผมได้มาประมาณ10กว่าองค์นะครับเปิดแบ่งปันให้พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากันนะครับอยู่ที่นะครับไม่แพงนะครับเปิดแบ่งปันอยู่ที่เหรียญละ280 บาทเท่านั้นนะครับนี่ใช้แทนรุ่นหลักๆได้แท้ทันเหมือนกันนะครับ แท้ทันเหมือนกันราคาหลักร้อยต้นๆใช้แทนรุ่นหลักๆได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมผิวนะครับสวยมากนะครับนี่ผิวลุ้งๆเลย ประมาณนี้นะครับเห็นไหม นะครับผิวสวยลุ้งสวยกิ๊บเลย นะครับนี่เลย พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อคูณหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่แหวนนะครับก็ส่งรูปมาดูได้นะครับน้องยินดีรับเช่า นะครับนี่ได้มาประมาณ10กว่าองค์นะครับ มีโค้ดตอกทุกเหรียญนะครับทุกองค์นะ พี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับผิวสวยทุกเหรียญนะครับ พระได้เดิมมากนะครับนี่ เป็นพระเครื่องที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะราคายังไม่แพงนะครับ เป็นทรงศิลาจารึกและก็ได้เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมมาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับให้ดูทุกเหรียญนะให้ดูทุกเหรียญนะครับสวยทุกเหรียญเลย พี่ๆท่านใดชอบก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เหรียญละ280 บาทเท่านั้นนะครับไม่แพงพี่นะครับซื้อแจกให้ลูกให้หลานก็ได้นะครับ นี่ซื้อแจกให้ลูกให้หลานให้ญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ นี่เอาใช้แทนรุ่นหลักๆได้นะครับไว้ใช้พุทธคุณได้ ประมาณนี้นะครับ นะ พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อเกษมหลวงพ่อคูณ นะครับหลวงปู่แหวนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับน้องยินดีรับเช่าเหมือนกันนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เหรียญละ280นะครับหลายเหรียญนะครับผมก็ลดให้ได้นะครับแบ่งลดให้ได้เนาะ นะครับ ราคา280ก็คือราคาแบ่งปันนะครับเหรียญเดียวรวมส่งให้เนาะ นะครับหลายเหรียญก็ลดให้ได้นะครับ หลังศิลาจารึกนะครับเป็นเหรียญเป็นทรงศิลาด้วยเนาะ นี่ผิวนี่ครับสวยสวยเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีโค้ดตอกทุกเหรียญนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับพี่ๆท่านใดมีพระเครื่องที่น้อง เคยเอ่ยไปนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับถ้าอยากจะปล่อยเนาะหรือสนใจเช่าหาบูชาก็รีบติดต่อเข้ามาได้เช่นกันนะครับน้องก็ยินดีรับเช่าให้ตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ